ผ่านไปเรียบร้อยนะครับกับการจัดงานนะครับพิธีมหาพุทธาภิเษกพระสมเด็จเสือนอนกินของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับณมณฑลพิธีธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเมื่อวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานะครับ เรียกได้นะครับว่ามีพระเกจินะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ รวมทั้งหมด 6 รูปนะครับ มาร่วมพุทธาภิเษกนะครับ พร้อมกับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ แล้วก็ผู้มีความเชื่อความศรัทธานะครับ ต่างก็เดินทางมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะ เรียกว่าธรรมอุทยานแตกกันเลยทีเดียวนะครับ
การถวายเพล
นะครับภาคเหนือมาจากพระครูบายชาติ
นะครับให้กับองค์พ่อแม่ครูบา
ใช่
ภาคใต้พระอาจารย์ประสูติภาคกลาง
อาจารย์ นะครับก็เรียนเชิญ
พระอาจารย์อดิเรก
ครับในการ
พระอาจารย์ดิเรกภาคอีสาน
ครับ
ถวายพระทหารเพลณ
ครูบาพระอาจารย์
พระอาจารย์
ที่
สุริยัน
สุริยันแล้วก็ภาคตะวันออกหลวง
สถานเรา
ภาคตะวันออกพระสง่าครบ
พ่อสง่า
ที่
5 ภาค
ครับ
เลยนะครับเนาะที่
ประเทศไทยครบประเทศไทยเลยครับวันนี้
ได้แจ้งความประสงค์เป็น
นะครับ ครับ
แล้ววันนี้ในการที่ประมูลเนี่ยได้ยอดสูงเท่าไหร่ครับ
เจ้าภาพในการถวายพระทหารเพลนะครับ
เอานะครับ
ประมูลวันนี้ประมูลที่ได้ยอด
อ๋อประมูลมาที่1องค์ได้ยอดทำบุญไป 50,000 บาทครับ
การถวายเพลกับ
ใช่ครับ
ร่วมกันสร้างโรงพยาบาลด้วยกันครับรุ่นเสือนอนกินครับ
ครับ ครับ
ครับผมแล้วหลังจากนี้วัตถุมงคลที่เสกเสร็จแล้วจะทำไงต่อยังไงครับ
ก็วัตถุมงคลที่เสร็จแล้วก็จะ
เอาตัวแทนนะครับเนาะตัวแทนทุกท่านนั่งลง
ถูกส่งต่อให้กับผู้ที่ทำบุญร่วมกันมา
ใช่ครับ
ทั้งหมดส่งให้ทุกคนนะครับ
เนาะนั่งลง
แล้วก็รายการ
ใช่ครับ
19 เราจะส่งที่
น้อ
ใช่ครับหนึ่ง
ม
21